อยากขอโทษผัวฝรั่ง ที่หนูไม่เคยเชื่อฟังเขาเลย เออเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องเศร้า น้องคนนี้เขาแต่งงานมากับฝรั่ง สามปี สามปีที่แต่งงานมาอยู่ด้วยกันเนี่ย ฝรั่งเขาก็ดีมากๆเลย เพียงแต่ว่าเขาบังคับ ให้เราอะไปเรียนหนังสือบังคับที่จะให้เราได้ได้ภาษาให้ไวที่สุด บังบังคับไปเรียนใบขับขี่ให้ไปเรียนขับรถ บังคับอันนู้นบังคับอันนี้คืออยู่ในข้อบังคับของเขาหมด เขาจะเคี่ยวเข็นตลอด ภาษาไทยไม่อยากให้พูดภาษาไทยมาก อยากให้พูดแต่ภาษาชาติเขา อยากให้เราเป็นภาษามากที่สุด แต่เราก็มีความกดดันอะ น้องเขาบอกพี่หนูมีความกดดันมากว่าทำไมผัวหนูเป็นแบบนี้ คือ อยากจะให้หนูเป๊ะทุกอย่าง อยากจะให้หนูได้อันนั้นได้อันนี้อยากจะให้หนูทำนู่นทำนี่คนเดียว เออไปหาหมอคนเดียว ให้ไปติดต่อนู่นติดต่อนู่นให้ไปคนเดียว บังคับทุกอย่าง หนูอะเกิดความกดดันในชีวิตมาก หนูก็โมโหโกรธเขาทะเลาะกัน ทะเลาะกันบางครั้งอะหนูขว้างปาข้าวของใส่เขา แต่เขาก็แบบเขาเงียบ พี่เขาไม่พูดอะไรนะ แต่เขาก็ยังบังคับหนูเช่นเดิม ถามสาเหตุของการบังคับเขาเนี่ย คือหนูไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงบังคับหนู หนูก็คุยกับเขาแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้าใจอะไรกันมากมายเหมือน เอ่อ คือภาษามันยังไม่ได้มากมายอ่ะ ก็ทำไมต้องบังคับฉัน บังคับนู่น บังคับนี่ บังคับทุกอย่าง แต่เขาก็ดีกับหนูทุกอย่าง แต่เขาก็บังคับหลายๆอย่างทำให้หนูอัดอั้นตันใจ บังคับต้องคือให้เราใช้ชีวิตให้ได้คนเดียว คือจะให้หนูยืนให้ได้คนเดียว เวลาหนูบอกว่าหนูอยากจะไปตรงนั้นตรงนี้ เขาบอกว่าให้หนูไปเลย ถ้าไปแล้วนั่งรถเมล์รถไฟไปเลย ถ้าหลงให้โทรบอกเขา เดี๋ยวเขาจะบอกว่าให้นั่งรถอะไรกลับ พี่เขาไม่มารับหนูนะ หนูนี่แบบว่าเครียดมาก ทำไมเขาเป็นแบบนี้ หนูไปติดต่องาน เออ หนูได้งาน หนูไปติดต่องาน หนูคิดว่าเขาจะพาหนูไปส่ง เขาไม่พาหนูไปส่ง เขาบอกว่าให้หนูไปเอง หนู เขาให้หนูเรียนใบขับขี่ เขาให้หนูทำนู่นทำนี่ หนูต้องทำตามที่เขาบังคับ บางครั้งอ่ะ มันก็เยอะไปสำหรับหนู หนูไม่เคยเข้าใจว่าเขาทำแบบนี้ทำไม กดดันถึงขนาดว่าบางครั้งหนูบอกเขาว่าถ้าไม่พอใจก็เลิกไป เธอไม่ต้องอยู่กับฉันหรอก แต่เขาพูดเสมอ สิ่งที่ฉันทำ ฉันทำเพื่อเธอ หลังจากอยู่กันได้สามปี คือฝรั่งคนนี้เขาป่วย ป่วย ป่วยอาการหนักมาก ถึงขนาดว่าต้องไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน พี่ตอนนี้หนูเข้าใจเลยว่า เพราะอะไรเขาถึงบังคับหนู หนูคุยกับเขาถามเขาว่าสาเหตุนี้ใช่ไหมที่เธอบังคับทุกสิ่งทุกอย่างฉันให้ฉันไปคนเดียว ไปติดต่ออันนั้นคนเดียวไปนู่นไปนี่ให้ไปคนเดียว บังคับให้ฉันไปเรียนใบขับขี่ ซึ่งจริงๆอ่ะพี่หนูอ่ะไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น หนูสอบตกแล้วตกอีก แต่เขาพยายามดันหนูที่จะให้ไปให้ได้ ที่จะให้ผ่านให้ได้ หนูเลยถามเขาว่าเพราะสาเหตุนี้ใช่ไหม เขารู้ตัวมาก่อนใช่ไหมว่าเขาป่วย เขาบอกว่าเขารู้ตัวมาก่อนว่าเขาป่วย คือหลังจากแต่งงานแล้วเขาถึงจะรู้นะคะว่าป่วย ไม่ใช่ว่าเขาป่วยแล้วเขาไปหลอกแต่งงานกับสาวไทยไม่ใช่แบบนี้ น้องเขาบอกว่า เออสามีเขาเล่าให้ฟังว่าเขาแต่งงานมาแล้วได้หนึ่งปี แล้วตอนนี้ผัวเขาป่วย ป่วยแต่ว่าผัวเขาก็ไม่ได้บอกไงว่า เออฉันป่วยนะ ฉันอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานอะไร ฉันอยากให้เธอมีชีวิตอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไปเห็นบ้านน้องเขาแล้วว่าบ้านน้องเขาก็ เออลำบากลำบนอะ แล้วเขาผัวก็จะพูดอยู่เสมอ ผู้หญิงไทยที่เขามาอยู่ที่เนี่ย เขาทำงานกันนะเธอ เขาทำงานส่งเสียครอบครัวกันเอง เธอจะไปหวังพึ่งผู้ชาย อย่าหวังพึ่งฉันอย่างเดียวไม่ได้ เพราะวันหนึ่งวันใดถ้าฉันไม่อยู่ เธอจะทำอย่างไร เธอต้องยืนได้ด้วยตัวเอง คือผัวเขาสอนดีอะไรดี แต่เพียงแต่ว่าน้องเขา เออ พูดง่ายดื้อ เออ คิดว่ามาอยู่กับผัว ผัวก็ต้องดูแล ผัวต้องเอาอกเอาใจ ผัวต้องพาไปส่งตรงนู้น ผัวต้องพาไปส่งตรงนี้ ผัวต้องพาไปช้อปปิ้ง ผัวต้องพา คือหลายๆคนนะแต่งงานมา ก็อยากจะเจอแบบนี้แหละ ผัวพาไปตรงนู้นตรงนี้ แต่บังเอิญผัวเขาป่วยไง ก็เลยบังคับเมีย บังคับมากไปหน่อย เมียก็ น้องเขาบอกว่า พี่ช่วงที่ยังยังไม่รู้ว่าเขาป่วย หนูเกือบจะเลิกกับเขา เพราะหลายๆคน หนูไปทำงานร่วมกับคนไทยหลายๆคน หลายๆคนก็บอกว่า โอ๊ย อย่างนี้เกินไป เลิกไปเหอะ ไม่ดูแลเราเลย ไม่ support เราเลย เออ พาไปตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่พา อยากไปตรงไหนก็ให้ไปเอง คือฝรั่งแต่ละคนมันมีเหตุผลกัน คนละอย่าง อย่างเงี้ยเขาป่วย พอเขาป่วยนอนโรงพยาบาลปุ๊บ คิดดูสิ ถ้าน้องเขาไม่มีใบขับขี่อ่ะ มันลำบากนะ กับการที่ต้องไปเยี่ยมโรงพยาบาล เขาบอกว่า น้องเขาบอกว่า เขาไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลที่เมืองที่น้องเขาอยู่นะ ไปอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลอีกเมืองหนึ่ง คิดว่าการไปเยี่ยมไปเยือนมันก็ลำบาก ถ้าไม่มีรถนะ ต้องนั่งรถไฟรถเมล์อะไรเงี้ย คือมันใช้เวลาเดินทางเยอะ แต่ถ้าเกิดว่ามีรถเนี่ย มันก็ใช้เวลาเดินทางที่ ที่น้อยลง สามารถที่จะไปเยี่ยมสามีได้ แล้วน้องเขาก็ทำงาน สามีเขาก็บอกว่าถ้าฉันไม่อยู่ เธอจะได้ยืนด้วยด้วยตัวเอง เธออย่าเป็นเหมือนผู้หญิงไทยหลายๆคน ที่ฉันเห็นมา คือเวลาผัวจากไป ก็ เอ่อ ต้องหาผัวใหม่ คนนู้นคนนี้ การที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เอ่อ ฝรั่งที่เขาจะแต่งงานกับเรา หรือจะ support ดูแลเธอเนี่ย มันก็ไม่ได้หาง่าย เขาสอนดีนะ เออ เขาสอนดี ฝรั่งคนนี้เขาสอนดีนะ เพียงแต่ว่าน้องเขา เอ่อ คิดไม่ดีเฉยๆ คิดว่า เอ๊ะ บังคับเราเกินไป ฝรั่ง เอ่อ กฎระเบียบเยอะเกินไป คือเกือบจะได้เลิกกับสามีคนเนี้ย ตอนนี้น้องเขาบอกว่าพี่ หนูอะอยากจะขอโทษเขามากเลย คือตอนนี้เขาก็นอนอยู่โรงพยาบาล เขาป่วย เอ่อ อันนี้น้องเขาไม่ได้บอกนะว่าป่วยเป็นโรคอะไร เขาบอกว่าป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล นานเป็นเดือน หนูก็ต้องไปทำงาน เออ หนูไปทำงานกลับมาบ้าน จากก่อนที่ว่ามีคนบังคับหนูอันนู้นอันนี้ ตอนเนี้ยมันไม่มีใครบังคับหนูแล้วพี่ แต่หนูกลับนึกถึงสิ่งที่เขาเคยบังคับหนู มันเป็นสิ่งดีๆที่มอบให้หนู อยากให้หนูยืนด้วยตัวเอง หนูเห็นเพื่อนคนไทยหลายๆคน ที่มาอยู่เป็นสิบปีไม่สามารถทำด้วยอะไรด้วยตัวเองได้ ไม่สามารถไปติดต่อตรงนั้นได้ ไม่สามารถไปหาหมอคนเดียวได้ ก็มี แต่หนูทำเองได้ทั้งหมด หนูไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมสามีไปอะไร บางคนน่ะ น้องเขาบอกพี่บางคนน่ะนะ ไปไหนถ้าไม่มีผัวไปด้วยก็ไปไม่ได้ไปไม่ถูก หนูโชคดีมากเลยที่ผัวหนูเนี่ยบังคับหนู แต่ตอนใหม่ๆหนูก็เข้าใจเขาผิด อืม เข้าใจเขาผิด ตอนเนี้ยหนูก็บอกเขาเสมอว่า ฉันขอโทษนะ ที่ฉันเคยเคยเข้าใจเธอผิด ฉันขอโทษนะ ที่เคยว่าเธอเป็นคนไม่ดี ที่เคยไปโทรไปเล่าให้พ่อแม่ฟังพี่น้องฟังว่า โอ้ยพอมาอยู่ด้วยนะ บังคับอย่างนั้นบังคับอย่างนี้ ตอนที่อยู่ประเทศไทยนะ ดูแลดี support ดี พอมาอยู่ที่นี่นะ ไปไหนก็ให้ไปเอง เอองานก็ให้ให้หางานทำ เขาก็บังคับให้หางานทำด้วยนะทุกคน เออ แต่น้องเขาบอกว่าไอ้การที่เขาบังคับเนี่ย มันเป็นมันเป็นการปูทางว่าถ้าเขาไม่อยู่หนูจะต้องยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่จะวิ่งโผไปเกาะผู้ชายคนนั้นที วิ่งโผไปเกาะผู้ชายคนนี้ที คือเขาไม่อยากให้เมียเขาเป็นแบบผู้หญิงไทยหลายๆคนที่เขาเห็นเนี่ยฝรั่งคนนี้เขาคิดดี แต่น้องเขาอะเข้าใจผัวเขาผิด ก็เรื่องนี้นะพี่จะบอกให้ว่า น้องเขาบอกว่าพี่หนูอยากจะมาเล่าว่าผัวหนูเป็นเช่นนี้ เพราะเขามีสาเหตุคือเขาป่วย ตอนนี้นะ ถ้าผัวหนูเป็นอะไรไป พี่ผัวหนูอายุยังไม่เยอะ เงินที่จะได้ก็ไม่ได้มากมาย แล้วหนูอายุยังไม่ถึงสี่สิบปี พี่เงินเกษียณที่ว่าจะได้ต่อจากเขาหรืออะไร อายุหนูก็ไม่ได้ ฉะนั้นหนูจะต้องเอ่อยืนได้ด้วยตัวเอง หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมผัวหนูถึงบังคับให้หนูทำงานที่เต็มเวลาให้ไปทำงานอย่าไปทำงาน mini job นะ คือทำงานรายได้นิดๆหน่อยๆ พยายามจะดันให้หนูได้ทำงานให้ทำงานเป็นจริงเป็นจังได้เสียภาษีได้อะไรแบบนี้ ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วอะเพราะอะไร ถามว่าหนูมีความรู้สึกว่าผัวเนี่ยจะอยู่กับหนูได้นานไหม หนูมีความรู้สึกว่าเขาคงอยู่กับหนูได้ไม่นาน และเขาก็บอกด้วยว่าฉันคงอยู่กับเธอได้ไม่นาน พี่หนูขอกำลังใจจากทุกคน หนูอยากให้ทุกทุกคนที่เป็นเมียฝรั่ง หรือกำลังจะแต่งงานมากับฝรั่ง ถ้าฝรั่งบังคับเราแบบนี้ อย่าไปโกรธเขา อย่าไปเกลียดเขา อย่าไป อุ๊ย ฉันจะเลิกกับเธอ หรือว่าจะ มันมันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่เขาจะมอบให้เราก่อนที่เขาจะจากไปก็ได้ เพราะว่าถ้าเราอยู่ประเทศเขา เราจะต้องยืนให้ได้ ถ้ายืนไม่ได้ เราจะอยู่อย่างไร อันนี้เขาบังคับเพราะความเป็นห่วง เขาบังคับเพราะรักเรา ไม่ใช่ว่าบังคับเพราะว่าเกลียดเรา ไม่อยากจะรับผิดชอบเรา ไม่อยากจะ support เรา ซึ่งหนูเคยเข้าใจผิดมาก่อน หนูอยากจะให้น้องๆทั้งหลายที่จะแต่งงานมากับฝรั่ง ถ้าเจอฝรั่งแบบเนี้ยเขาบังคับแบบเนี้ย อย่าไปท้อ อย่าไปโกรธ อย่าไปเคืองเขา เพราะว่าตอนเนี้ยหนูขอบคุณสามีหนูมาก ที่เขาบังคับหนู และหนูได้มายืนจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ถ้าผัวหนูจากไป หนูก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง เพราะหนูก็ได้ทำงานเต็มเวลาทำงาน เอ่อ เสียภาษี คือต่อไปถ้าเขาไม่มีเขาเนี่ย หนูต้อง เอ่อ ต่อวีซ่าด้วยตัวหนูเอง หนูต้องทำทุกอย่างด้วยตัวหนูเอง ตอนนี้หนูสามารถยืนได้โดยไม่มีเขา ต้องขอบคุณเขาจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเรื่องดีๆนะคะ น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังก็ให้กำลังใจกัน แล้วก็เอ่อสามีน้องเขาป่วย เราก็ต้องให้กำลังใจเขาอย่าไปด่าไปว่าเขา เพราะว่าเอ่อชีวิตอะมันไม่เหมือนกันแต่ละคน บางคนได้ผัวดี บางคนได้ผัวไม่ดี บางคนได้ผัวป่วย บางคนแต่งงานมาได้ไม่นานสามีจากไป การจากไปเนี่ยมันไม่สามารถเอ่อจะบังคับได้ว่าโอ้โฮเราแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้จะต้องอยู่กับเราตลอดชีวิต มัน การจากไปเนี่ยมันไม่บังคับกันได้ และการที่เขาเจ็บป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ไม่สามารถที่จะบังคับได้ว่า ถ้าเธอป่วยเธอมาแต่งงานกับเขาทำไม เขาก็ไม่รู้ตัวเช่นกัน ฉะนั้นพอเขารู้ตัวเขาบังคับอันนู้นบังคับอันนี้ก็ทำเถอะ เออ สิ่งให้นึกถึงว่าสิ่งที่เขาบังคับอะเขาทำเพื่อตัวเรา หรือบังคับ เอ่อ เพื่อตัวเขา เขาไม่ได้บังคับเราให้ไปทำงานเอาเงินมาให้เขา เขาบังคับเราให้ทำงานเพื่อเราจะได้รับผิดชอบตัวเองได้ ถ้าเขาจากไป อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ฝรั่งคนหนึ่งทำ แต่เรามองเขาในแง่ร้ายในช่วงแรก ตอนนี้น้องเขาอยากขอบคุณสามีเขาที่ เอ่อ ช่วยเหลือเขาแล้วก็พยายามดันให้เขาได้มาถึงจุดนี้ ก็น้องเขาก็บอกว่าหนูไปเยี่ยมสามีหนูก็ขอบคุณเขาทุกครั้ง พูดกับเขาดีๆทุกครั้ง ขอโทษเขาทุกครั้งที่หนูไปหาเขาว่าที่ฉันมองเธอผิด ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆนะทุกคนก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ